เป็นมะเร็งที่โพรงจมูกลงที่คอ มีเนื้องอกที่คอ คอเขาบวมปวดมากทานข้าวไม่ได้
ปวด
คืออะไรที่บอกว่าดีดีดีคือลองมาหมดเจอเพื่อนแนะนำว่าให้ลองมาทานสมุนไพรเบอร์หนึ่งดูเขาบอกว่าโอเค
อ๋อ
ก็เขาบอกเขาทานข้าวได้เยอะขึ้น เขาทานแล้วเขาเขามีแรงแล้วเขาแบบอยากกินข้าว ก็ไม่ค่อยปวด
อืม
เบอร์หนึ่งก็คือต้องมีตลอด
อา
เบอร์หนึ่งเนี่ยโอเคสุดแล้ว รู้สึกดีแล้วมันก็ไม่ปวด
เบอร์หนึ่งสมุนไพร ภารกิจแห่งชีวิต เพื่อสุขภาพคุณ สวัสดีครับ
ค่ะ
พี่ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อบีค่ะ เบญจวรรณ กระปะ
ตอนนั้นแม่พี่เป็นอะไรอะครับ
เป็นมะเร็งที่โพรงจมูกค่ะ แล้วก็มาเชื้อมาลงที่คอทำให้มีเนื้องอกที่คอ
ครับ แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เจ็ดสิบสองค่ะ
อาการตอนที่เป็นมะเร็งตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่
อาการภายนอกไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าคอเขาบวม
ครับ
เขาว่าไม่ได้รับคีโมเลยตั้งแต่แรก พอตรวจพบว่าเป็นว่ามีเสพเป็นเนื้อร้าย เขาก็เลยแบบแอนตี้เรื่องให้คีโม เขาก็เลยมาหาสมุนไพรอย่างเดียวเลย เขาไปเหมือนมันเป็นมูลนิธิของคุณปิยนุชที่เมืองกาญนะคะ เจอเพื่อนกันในกลุ่ม ก็เลยคุยกัน
อืม ครับ
เขาก็เลยแนะนำว่าให้ลองมาทานสมุนไพรเบอร์หนึ่งดู เขาบอกว่าโอเค
อ๋อ ครับ
ค่ะ ก็เลยรู้จักกับสมุนไพรเบอร์หนึ่ง
แล้วก็เลยทาน ทานตลอดมาเลยใช่ไหมครับ กี่ปีแล้วพี่ที่ทานเบอร์หนึ่งมา
สองปีได้แล้วนะ
ทานแล้วดียังไงบ้างพี่
ก็เขาบอกเขาทานข้าวได้เยอะขึ้น
ครับผม จากที่เคยทานไม่ได้เหรอครับ
ใช่ทานไม่อร่อย คือแบบเหมือนอารมณ์ไม่ค่อยอยากทานข้าว เขาทานแล้วเขาเขามีแรงแล้วเขาแบบอยากกินข้าว แล้วก็ไม่ค่อยปวด
อืม
เออ คือตั้งแต่ทานมาคือมันก็ไม่ค่อยมีอาการปวดเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แกเป็นโรคที่ใครบอกให้กินอะไรเขาก็จะกิน เหมือนมีคนมาแนะนำคือเนี่ยนอกใจเบอร์หนึ่งมาสามครั้ง
อ้อ
คือเหมือนประมาณว่าคนนี้บอกว่ากินแล้วอันนี้ดีหายนะอะไรเงี้ย
<laughs> อือฮึ
เออ แต่ก็คืออ่ะเขาก็เลยลองหยุดเบอร์หนึ่งก็ไปกินยาที่คนอื่นแนะนำอ่ะ
ครับผม
พอเสร็จมันก็ไม่โอเค
ครับ
เขาก็เลิกก็มากินเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์หนึ่งก็คือต้องยึดติดตลอดอ่ะคือต้องมีตลอด
อา คือไม่ว่าจะไปลองตัวไหน แต่ก็มีเบอร์หนึ่งติดตัวอยู่ตลอดงี้เหรอครับ
ใช่ใช่ทีเนี้ยตัวเนี้ยตัวที่สามเนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวไม่ไหวหรอกเพราะว่าตัวนี้มันก็ราคาค่อนข้างแรงเขาก็เลยแบบว่างั้นหยุดเบอร์หนึ่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าอะไรมันมันดีไม่ดีเขาก็เลยหยุดก่อน
อะฮะ ครับ
สองวันเห็นผลเลยเป็นเหมือนน้ำสมุนไพรแหละมันน่าจะมีอาการต่อต้านเขาอะเขาปวด
ตัวใหม่ที่ลองทานตัวนั้นน่ะ ทานแล้วปวด
ใช่ใช่ทานแค่สองวันก็คือเขารู้สึกเลยปวดมากแล้วเขาก็เลยแบบเขาเลยบอกแม่ไม่กินแม่ไม่หิวข้าวเลยแม่กินข้าวไม่ได้
อืม
เออแล้วเมื่อเช้าถึงได้เร่งว่าให้รีบส่งคือเขาทานข้าวไม่ได้เลยเขานอนเลยอ่ะเออ
อ้อๆครับ
จากที่ทุกวันอ่ะทำกับข้าวได้เดินได้แบบบุกกระปี้กระเป๋ามาก
ๆ ครับ
แต่แบบคือพอไม่ได้พอแล้วยาสมุนไพรเบอร์หนึ่งคือหมดคือถามเขาแล้วว่าแม่สั่งไหม
ครับ
เขาบอกอย่าพึ่งดีกว่าเดี๋ยวรอลองกินตัวนี้ก่อนนะเออแล้วมันจะได้รู้ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับอา อะฮะ
สุดท้ายก็ไม่ได้เขาก็บอกเขากินข้าวไม่ได้เลยเขากินข้าวได้สองคำวันเนี้ย
ครับ
เออแม่ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยหนูเลยต้องแบบเออเร่งขอให้ส่งยาด่วนไม่งั้นเขาทานข้าวไม่ได้
อืม ครับผม
อืมใช่
อ๋อ ก็ บ ฝากบอกแกว่าเบอร์หนึ่ง อ่า ยินดีต้อนรับกลับมาเสมอ <laughs>
<chuckles> แกแบบสามครั้งแล้วอะไม่ไม่เข็ดไงบอกว่าแม่ก็อย่าไปเปลี่ยนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
นอก ครับผม ครับผม
คืออะไรที่บอกว่าดีดีดีคือลองมาหมดอะหมดไปเจ็ดแปดพันทานได้แค่สองวันเลิกเลยคือไม่กินเลยแบบแม่บอกเอายาไปคืนเขาได้ไหมเสียดาย
เซตหนึ่ง
<laughs>
เขา
แต่แล้วก็โทรไปสั่งสมุนไพรเบอร์หนึ่งมาแทน
เขารับคืนหรือเปล่าพี่
ไม่ก็ไม่ได้อยากติดต่อเขาแล้วว่ารู้สึกเสีย self อะแล้วยอดมันเยอะด้วยไงคะแบบเจ็ดพันกว่าบาทอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ อาการที่แย่สุดอะประมาณไหนพี่
ปวดแบบปวดมากข้างในตัวที่กินเจ็ดพันอะแบบบวมแล้วปวด
ปวด
ทานข้าวไม่ได้แล้วก็ปวดแล้วปวดแล้วก็บวมอืมแค่นั้น
อ๋อ ปวดบวมกินข้าวไม่ได้นี่คืออาการหลักๆเลยอืม
อืม ใช่อันนี้คือหนักแล้วสุดนี่คือสุดเลย
ครับครับพี่รู้สึกยังไงที่แบบแม่ได้เจอเบอร์หนึ่ง
โอเคเลยก็พยายามบอกเขาว่าไม่ต้องเปลี่ยน <laughs> เขาก็ยืนยันว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยโอเคสุดแล้วมันโอเคสุดมันรู้สึกดีแล้วมันก็ไม่ปวดอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่นอกใจแล้วล่ะคราวนี้
น่าจะเข็ดแล้วสามครั้ง
<laughs> มีอะไรพี่มีอะไรที่อยากจะฝากไปบอกกับคนอื่นที่เป็นมะเร็งบ้างไหมครับพี่
คนที่เป็นต้องมีกำลังใจมากต้องมองโลกในแง่ดีต้องไม่คิดมากแล้วคนรอบข้างเนี่ยต้องไม่พูดไปกระทบกระเทือนจิตใจเขาอะทำตัวเหมือนปกติ
อืม ครับ อ่า
อืมแล้วเขาก็จะมีกำลังใจ
ขออนุญาตเอาบทสนทนาตรงนี้ไปเผยแพร่ต่อให้คนที่ยังมีทุกข์ใจอยู่กับโรคเนี่ยให้เขาได้เห็นเผื่อเขาอยากจะลองบ้างนะครับพี่
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ได้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ